เราจะมาสอนระบายสีแบบนี้กัน เราได้กันบ้านมา เดี๋ยวเราสอนระบายสีอย่างเงี้ยสำหรับคนที่ไม่รู้การระบายสี สีคือ กดแรกเราเลนมาที่ตรงนี้นะก็ระบายเลย ระบาย เราอาจจะระบายสี มันไม่สวยนะ อันนี้ นี่ คือผลงานเรานะ ผลงานเรา เลยนะ คือเราก็ระบายเก็บงานให้ละเอียดสำหรับคนที่เป็นเด็กศิลป์เด็กศิลป์แปลว่าเด็กที่เรียนศิลปะมาแล้ว แบบทำแบบได้ดี ดี ดีสวยสวยเด่น เลยนะ จะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบ นี้นะทุกคน นี่เราอาจจะเงียบไปสักพักนึงนะเพราะเรา พูดมากไม่ได้ไม่งั้นเราเจ็บคอ ว่าไปแล้วทุกคนที่มาเห็นคลิปนี้กดติดตามให้ช่องเราได้ไหม นะทุกคน เพราะว่าช่องเราไม่มีผู้ติดตามเลย ดีนะ นี่มันจะเป็นแบบนี้ เห็นอันนี้คือเราเงียบไปสักพักหนึ่งนะเพราะเราอาจจะเงียบไปสักมัน คือเราต้องเก็บรายละเอียดแบบนี้ ให้เก็บรายละเอียดห้ามเห็นสีขาว
ขอเอาของตัวเองมาโชว์ได้ไหม
คือเราจะค่อยๆเงียบไปหน่อยเพราะเราจะใช้สมาธิการที่การระบายสีแบบนี้ได้มันต้องใช้ขนไปหยอดแล้วก็ตั้งใจด้วยนะก็ตั้งใจทำด้วยนะไม่งั้นจะออกมาไม่สวย สวย จะออกมาไม่สวย สวยนะ นะทุกคน ตอนนี้เราถึงขั้นตอนการ ระบายก่อนแล้วเราก็ระบายให้เนียนเนียนเนียนหน่อยทุกคนอ่ะถ้าใครเป็นเด็กสิ ที่ จะรู้ได้ ฝากมาคอมเมนต์บอก ให้เราด้วยนะว่ามันจะทำไงแต่ว่าเป็นเด็กใหม่เพื่อหาทำเนาะเพื่อหาทำ เพื่อหา ทำคันเล่เลย ที่มีแบบอวดระบายสีในโรงเรียน เราทุกคน
พี่เขาบอกว่ารู้เลยไหม
เราจะเก็บรายละเอียดหน่อยนะเพราะว่า เราใช้สมาธิหน่อยเดี๋ยวเราไว้ไม่สวย
ลูกระบายสี สวยมากเลยนะลูก
จ้าแม่ แม่ อันนั้นเสียแม่เรานะ เสียแม่เรานะไม่ต้อง
ลูกถ่ายคลิปอีกแล้วหนอ ลูกอยู่ป.3นะ
แม่จะคู่ทำไม
ต้องป่านี้ก็ รออัดคลิปแล้วหนอ
หนูแม่หนูอย่าให้หนูเป็น หนูแค่อยากแค่มีคู่หนู เอาน่ะแม่นะเฮ้ย
ทำไมพี่เขาระบายสวยกว่าทำไมลูกระบายของพี่คะ ดีไซน์อะไรได้สวยกว่าลูกซะอีกลูกเป็นคนเนาะนะลูกก็ทำสวยให้ได้เหมือนพี่นะ
โถแม่ หนูสา แล้วนะ หนู สาต้องระบายสีสวยแม่ไม่เห็นคุณค่าหนูเลยหรอ
พ่อลูกระบายไม่สวยตรง คือทำไมไม่ระบายกว่าอินเดีย ฮะทำไมไม่ระบายทำไมระบาย จมูกกับปากอย่างเดียวทำไมไม่ระบายตัวด้วยแม่
โอ้ยแม่เอาไปชิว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  เอาไปแม่ไป เรื่องของตัวเองหนูจะทำงานหนูแค่อัดคลิปเอาไว้ให้แม่ เอาไปสอนในไลน์ ได้ไลน์ ใจลา
อ้าวน้องทำเหมือนพี่เลยนะ
ย อ๋อพี่หนูยังอยู่ แล้ว พี่จะเดินออกไป
ก็ได้พี่เดินออกไปก็ได้ถ้า อันนั้นเหมือนกับของพี่ตอนพี่อยู่ป.3 เลยนะ
โอ้ย พี่อย่ากวนสิออกไปชิวๆอันนี้มาเรียก
พี่ลืมขอไว้น้อง ไปเสียไม่สวยด้วยนะพี่ได้ยินจากเรียนน้องว่าจะประกวดน้องก็ได้อันดับที่หนึ่งให้ได้เลยนะ
โอ้พี่จะเข้ามาไปเฮสาเนี่ย
พี่แค่แซวเล่น น้องก็อย่าให้อันดับที่สามหลังเนี่ยสวยเอา
โห ทุกคนเราขอเงียบไปแป๊บหนึ่งได้ไหมว่าเราต้องใช้สมาธิมากเลยนะ โอเคไหมทุกคนฝากพิมพ์คอมเมนต์ว่าสู้ๆมาให้หน่อย สู้ๆมาให้หน่อยไหมจะได้ระบายสีสวย สวย
ว่าไงอ้วนพ่อกลับมาแล้วพ่อกลับมาชู คิดมาก
โอ๊ยพ่อ หนูยังทำการบ้านอยู่นะพ่อไปทำงานอันที่แม่ให้มาสิแม่ให้มาขอเงียบไปแป๊บนึงได้ไหมขอไปเรียกสีก่อนได้ไหมทุกคนนะ นี่จะทำ ออกไปแล้วนะ พี่ชายบอกว่าออกไปแล้วนะ
ออกไปแล้วนะ ออกไปแล้ว
จ้า
นะลูกพ่อผู้ช้ำอยู่ กว่าลูกไม่ยิน
โอ้พ่อออกไปแล้ว นี่เราใช้สี อยากรู้ไหม เราจะมาลายบอลตัวนี้กันนะ
พี่เข้าไปในห้องเถอะ ขนมยูกัด ก็ได้ค่ะพ่อ
ได้ค่ะพ่อ
นี่น้องถ่ายคลิปอยู่หนอ
เออพี่ช่วยมาจับให้หน่อย
ก็ได้แล้วพี่จับให้อุ๊ย <laughs> เมื่อกี้เกือบโดนน้องแล้วนะ น้อยอย่านะฮะน้อยอย่าผู้คนเห็นหน้าน้องเลยนะ
อ๋อ
เมื่อกี้ไม่เห็นหน้าเรา เห็นผมนะทุกคน ดูหน่อยสิว่าผู้คนสวยไหมน่าจะสวยอยู่นะ เอ๊ะของพี่หายไปไหนเว้ย อ๋อทำเสร็จแล้วนี่ขอดู
พี่ไปทำงานของพี่ได้แล้วมานี่
ก็ได้ น้อง
พี่แค่มาช่วยจากแค่แป๊บเดียวนี่เราขอไปเลือกสีก่อน ส่วนพี่ระบายของพี่ไปนะแล้วก็ระบายสีให้สวยด้วยนะพี่
จ้าแล้วพี่ระบายไม่เจออะไรเลย
เกียบเห็นหน้าพี่หนูแล้ว ที่จริงคนที่เห็นเมื่อกี้คือพี่เรานะอ่ะไอสีอะไรวะ
เฮ้ยสีชมพูหยาดน้องก็สีฟ้า
ยังไง
สีประจำตัวน้องคือสีฟ้านะแล้วก็ของพี่เป็นสีชมพู
อ๋อ นี่ทุกคนมาดูนี่ อันนี้คือผลงานเรา นี่คือระบายเนียนแล้วนะทุก คนเนียนแล้ว ใครที่เป็นเด็กศิลป์ดูคลิปนี้ ดู มาคอมเมนต์บอกเราได้ ตอนนี้เลยนะ โอเคนะ บายบายแค่นี้เดี๋ยวเราทำที่มาต่อ EP 2ค่ะเห็นคลิปนี้กี่โมงคอมเมนต์พร้อมกับเด็กศิลป์ก็คอมเมนต์ด้วยนะว่าตัวเองเป็นเด็กศิลป์ มานะ บ๊ายบาย